ตรเดิมสไตล์เดิมต้มมาม่า อ่าเบื้องต้นตั้งน้ำใส่สมุนไพรของเราลงไปก็คือใบหม่อนนั่นแหละครับผม ต้มมาม่าไม่ใส่เครื่องปรุงนะ ซีอิ๊วขาวอะไรก็ไม่ใส่นะใส่แต่เส้นมาม่าอย่างเดียวกับน้ำเดือดเดือด กับผักเดี๋ยวเราจะใส่ผักกะหล่ำอีกครับผม ต่อมาเราก็ใส่ผักกะหล่ำครับกะหล่ำใส่ลงไปเลยผักกะหล่ำเนี่ยใส่ลงไปเลย ปิดฝาไว้ให้ละอุสักครู่พอมันละอุแล้วก็นิ่มตัวเราค่อยๆค่อยใส่เส้น เป็นไงครับผักของเราละอุแล้วครับเราจะใส่เส้นแล้วตอนนี้ เราก็ใส่เส้นลงไปเลยนะครับใส่เส้นเลยครับเรา ไม่ใส่เครื่องปรุงนะครับ เส้นเรากินสี่ก้อนนะครับ ทีนี้ผักที่เราจะใส่ให้มันหอมครับอันนี้คือใบ โหระพา นะครับใบโหระพาใบหูเสือ นี่ครับของแท้เลยใบหูเสือนะครับ ผมพูดผิดอันนี้คือใบโหระพา นะครับ อันนี้คือผักอีเลิศ นะครับผม ใบชะพู ผักอีเลิศนะครับ เนี่ยอันนี้คือใบหูเสือครับ ใส่ลงไปครับ ไม่เป็นเรื่องที่แปลก เรื่องที่แปลกคือกิน เนื้อข้าง เสือสิงกระทิงแรดนั่นแปลกแน่นอนถ้ากินอย่างนี้ไม่แปลกครับมนุษย์เป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับ สุดท้ายครับสุดท้ายเนี่ยไข่เนี่ยกินได้ใส่เข้าไปเลยครับมีประโยชน์ โป๊ะเข้าให้ ใส่เลยเนี่ยวางไว้อย่างนี้ นะครับ ปั้งเนี่ยครับ ใส่ไข่ลงไปด้วยเลยนะครับ เนี่ยครับผม ไข่สามหน่วยสามฟองใส่เข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับพร้อมรับประทานแล้วครับ มาม่าไม่ใส่เครื่องปรุงใส่แค่ผักและก็เส้นมาม่าใส่ไข่นำว่ากันไปครับสวัสดีครับ